เอาเราก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม NUTNGa นะครับแล้วนี้เราอยู่กันในเกม King Legacy ครับผม วันนี้ฮะกลับมาอีกแล้วนะครับ ต้องบอกตามตรงเลยว่า คลิปที่แล้วเนี่ยกระแสตอบรับเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะเจ้าของ ไอ ดี เองเนี่ย happy แบบว่ายิ้มไม่หยุดเลยนะครับ ใช่ไหมครับคุณเฮิร์ต
ครับ ๆ
อ่าแล้วทีเนี้ยคือเขาติดใจเขาเห็นว่า เอ้ย มาขนาดนี้แล้วแล้วสมุดมันยังเหลืออยู่นั่นแหละครับ มันเลยเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้น น้องเฮิร์ตนะครับ ได้ไปทำการเติมมานะครับ โดยที่ซื้อเป็นเจ้าตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวขอเปิดอนุญาตเปิดนิดหนึ่งนะ นี่เลยจะเป็น slot passive นะครับ เพื่อมาเก็บ passive เดิม แล้ววันนี้เราจะมาสุ่มกันต่อที่เหลืออีก สิบแปด เล่มให้หมด ซึ่งตรงเนี้ยน้องเฮิร์ตคาดหวังว่าจะได้อะไรไหมครับ คลิปนี้
โอ้โฮ ไม่รู้เลยอะ มันน้อยเกินอะ
เออ แต่ก็จริงก็จริงก็จริง
ใช่
เพราะมันมันน้อยมากนะสิบแปดเล่มเอาจริง ๆ นะครับ ก็แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมแล้วกัน แต่ว่าแต่ว่าวันนี้ด้วยความที่สมุดมันน้อย ผมจึงมีแขกรับเชิญพิเศษเลย เฮ้ย ไอ้แขกรับเชิญมึงจะวิ่งมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ไม่รู้
เฮ้ย อยู่เฉยๆดิ
ไม่รู้ มัน มันน้อยอะ มันน้อย
เออ มึงก็มาแบบยืนเป็นตุ๊กตายางหน่อย
มันงอม มันงอมจริง ๆ นะ
ก็ลองดูไง ลองดู เพราะว่าน้องเฮิร์ตบอกผมแล้วว่าเออไม่ออกไม่เป็นไรนะ ให้โทษตุ๊กตายาง
ใช่
โอเคป่ะ
มันเตรียมไม่ออกกันได้เลย
อวยพรหน่อยสิ เดี๋ยวเอาสมุดยัดเลย
<chuckles> มันไม่มี มันน้อยเกิน
เอาก็ลองดูไง ลองดูมันไม่เสียหายอยู่แล้ว เราดวงดีมาสาม
ลองแยะ
อี พี ติดแล้ว ถ้า อี พี นี้มันจะแย่มันก็มันก็แย่แหละ <laughs> นะครับอ่ะ
ก็แย่ มันไม่ดีหรอก
เออ มันต้องได้มั้งแหละ นิดนึงนิดนึง อ่ะ โอเค เมื่อพร้อมแล้วอย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go คุณกำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น bloxfruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก กล่องสุ่มโกโจงบ สี่สิบเก้า บาทมาดูกันจะได้ไหมมีการันตีด้วย มีโกโจด้วยทุกคนโอกาสออก ห้าเปอร์เซ็นต์ มีไก่เพชรขายราคาถูกไก่ตัว secret เพียบไก่ mythic และตัว shiny ก็มีมีเพชรขายด้วยรับกด game pass เติม Robux แท้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ DZEEDSHOP จดทะเบียนการค้าและมีแจกโค้ดเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยโอเคฮะวันนี้ผมอัญเชิญตุ๊กตายางมาตั้งจะจะอัญเชิญมาตั้งแต่เล่มแรกเลยเพราะมันน้อยนะครับวันนี้ ผมส่วนตัวคาดหวังว่าจะไม่เกลือแล้วกันแต่ว่าทีเนี้ย ไอ้ตุ๊กตายางประจำช่องของเราเนี่ยมันมันมันบอกผมตั้งแต่ก่อนถ่ายแล้วว่าเฮ้ยนัดอย่าถ่าย ยังไงคลิปนี้ก็ไม่ออกมันพูดกับผมจะสิบรอบแล้วก็คือจะไม่ให้ผมทำคลิปนี้ ขนาดนั้นเลยเหรอวะฮะคุณฟ้อง
จริงมัน มัน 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 มันเกลือมากเลยนะรอบเนี้ย มัน
สัมผัสได้เลยเหรอ
แค่ผมสัมผัส ผมสัมผัสเข้าไปในหลืบ
เอาแล้วไง เอาแล้วชิบหายแล้วตุ๊กตายางกูจิตสัมผัสแล้ว
มัน ผมว่ามันเกลือ มันเกลือ
อืมเอา
ถ้าเติมน้ำมันดวงดีขึ้นมาเนี่ย
แหกให้ดูไหม
เอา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 อย่างนี้เอาอย่างนี้ก็ลองทำนายมาก็ได้แบบลองช่วยช่วยดูหน่อยแบบช่วยดันดวงผมหน่อยแล้วกันนะ
มัน เอา ไม่เกิน สิบแปด เล่มเนี่ยทองแน่นอนเป็นไง
โอ้โห
แม่นไหม
โอ้
มันก็พูดไปเรื่อยอ่ะ
<chuckles> เฮ้ยแต่มัน
เลขมัน
เฮ้ยแต่มันเกลือจริง
เลขมันเดาได้อยู่แล้วอ่ะถ้ามันจะออกอ่ะ
ๆ นะ แต่มันเกลือนะ แต่มันเกลือจริง ๆ นะ รอบเนี้ย
ผมไม่เชื่อหรอก
เชื่อกูเถอะ รอบนี้มันเกลือจริง ๆ
ตุ๊กตายางมันจะไปศักดิ์สิทธิ์อะไรตลอดมามันก็แค่ฟุกเท่านั้นแหละไป เอ้า
เฮ้ย เปิดมาทองเลยแต่กูว่ามันไม่ดีหรอก
อ้าวทองมา
เรียกผมว่าNUTNGa
จริง ๆ
เดี๋ยวนี้อันนี้ไม่ใช่
มัน
อันนี้ไม่ใช่ดวงของตุ๊กตายาง มาจากผมคนเดียว
แต่มันเกลือ
เออ
ดูคุณดู
อุ๊ย อุ๊ย
อะไรอะ
ไอ้เหี้ยเกือบดี
ใช่
อันนี้คือมันจะเมื่อเลือดลดลงไปครึ่งหนึ่งอ่ะจะทำให้เราเลือดเด้งเร็วขึ้นแต่ว่าของที่มันให้มาเนี่ยเวอร์มาก
อุ๊ย วิ่งเร็ว โคตรดี ดูดิ
เจาะเกาะขั้นแปด ดวงขั้นห้าทำ
จริง
damage กับมอนขั้นห้าเอ้ยไม่ใช่ใช่ไหม
อี
Quest อันนี้ Quest อี
อ่าอี
พี Quest
เอ็กซ์ พี ขั้นห้า
เควสเควส
damage ดาบแปด
สี่
damage ที่ทำกับคนแปด เอ็น พี ซี ขั้นสี่
แปด เงินก็ แปด
อุ้ยมัน
เงินก็ สี่
มันสูงหมดเลยโอ้โหถ้าตรง
สูงหมด
ไม่แต่
นี้เป็นอย่าง
สูงจน
แต่
อื่นนะ
เสียวอะ
พาสซีฟ ที่เป็นทองมันไม่ดีไง มันถือว่ามันเกลือ
มันสูงจนเสียวเลยอะ
โอ้ยอันนี้อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้เกลือ
คือเข้าใจไหมเนี่ยอันอื่นน่ะเออมันไม่เอาเห็นไหมมันมัน
ไม่เอา ๆ ๆ ๆ
มัน มันไม่ได้อะ
คุณคิดว่ากี่เล่มครับที่มันจะออกทองอีกครั้งหนึ่งครับคุณตุ๊กตายางฮะ
อืม ดูยากมากเลยอะ ยังก่อนแล้วกัน
สักหน่อย สักหน่อย
ยัง ยัง ยังไม่ใช่ตอนนี้
ยังไม่รู้สึกเหรอ
ยัง
ไปเดินไป
กดไปป๊าบ
ทีเผลอ
จะกดแล้วแต่ยังก่อนอ่ะกดเลย
อึ๊บ
นี่ไง
นี่ไง กดเลย
นี่ไงฮะกดเลยไง
โอ๊ย โอ้โฮ
พอคุณเลยคุณตุ๊กตายาง
เละเลย
โอ้กดสุ่มๆ
พูดอะไรออกมา
เอ้า
ก่อน
อ้าว อ้าว
เอ้า เรียกผมนั่นไงนี่นั่นไงที่เผลอที่เผลอปะล่ะ
ยังไง ไอ้งัดที่เผลออะ
มีเผลอว่ะ
โธ่ปากตุ๊กตายางมันจะไปศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นไงได้ยังไง
มันเกลือ
ดูซิอะไรมา
อุ๊ย Damage คน ห้า
เพื่ออะไรอะทำเพชร
Template Template ตีติดพายุ
ตีติดพายุ
ตีติด Storm อะ ตีติด Storm เล็กๆ
ดีป่ะวะ
เนี่ย
ลองไปดู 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 ลองไปทำดู
ได้เจาะเกาะขั้นหกไม่แย่ครับทำ damage กับคนตันอันนี้สวยอ่าทำ damage กับมอนตันสวยดวงขั้นสี่ไม่แย่
อ่า
damage ดาบขั้นแปดสวย
Cooldown สิบ
คูดาวสวยไอ้เหี้ยสวยเหลือเหลือทองแล้ว
สตอมอ่ะ
ลองไปดูดิลองไปดูลอง
ถ้าทองสวยคือจบเลยนะ
ลองไปดูว่ามันติด Storm เปล่า
มาลองดิ
ทำไมสตอมมันดีเหรอวะ
ลองดู
ไม่รู้ก็ไม่เคยได้กูไม่เคยได้ไหนลองดิเออไม่เคยได้อันนี้ไม่เคยได้ผมจะจำ damage ตอนสายฟ้าไม่ออกอ่ะจะจะใช้แค่
ไม่ได้เหรอ ได้
X จะใช้แค่ X มันจะไม่ดีจริงๆหรอวะอ่ะเก้าร้อย เก้าร้อยรัวๆอ่ะตอนนี้
ร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่หมื่นหนึ่ง
damage จบที่หนึ่งหกเก้าหกแปดรอบนี้นะ
อ่ายิงมามาไอ้ฟ้าผ่าแล้วนี่ไง
รอบนี้ผ่าน อุ๊ย เพิ่มมา
หนึ่ง
เท่าไหร่
พัน
เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเก้าเก้า
เพิ่มมาพัน
เพิ่ม
หนึ่ง
เพิ่มมา
มาไม่ถึง
เจ็ดห้า
ถึงพัน
พัน
ไอ้เหี้ย
เพิ่มมาไม่ถึง
แค่นี้เองเหรอ
เพิ่มมาไม่ถึงพันเลยเริ่มมาหกร้อย
<chuckles> เพิ่มมา หกร้อย
เห็นไหมบอกแล้วมันไม่ดีมันผ่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะแล้วมึงจะฆ่ากูทำไมปล่อยกูไปปล่อยกูเอาเอาหมู
โอ้ยเหี้ยตุ๊กตายางล้างแค้นเออเออ
จะซ้ำมันทำไมมันตายแล้วนี่หว่าไอ้มันไม่ดี
ไอ้เหี้ยมันไม่ดีอ่ะ
เออ จริง เสียดาย
มันเหมือนจะดีเว้ยท่านผู้ชมแต่
มันเออ มันเป็น
ใช่มันเหมือนจะดีถ้า มันติดบ่อยอ่ะมันมันโอเคเว้ย
Small Storm
ใช่มันมันไม่บ่อย
แต่ปัญหาคือมันมันไม่ไม่ค่อยติดอ่ะมันติดยากอยู่อ่ะ
แต่มันไม่ค่อยติดใช่
เอายังไงดีครับคุณเจ้าของ
กดดิ สิบห้า เล่ม
อ่าอันนี้ผมผมทำให้คุณได้สองทองแล้วหลังจากนี้มันจะเป็นเรื่องของคุณแล้ว
ตัวใครตัวมันแล้ว
คุณตุ๊กตายางฮะคิดว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงครับ
อืมถ้าเท่าที่ดูนะถ้าดวงมันมาแนวแนวนี้นะ
อ่า อืม
คือ passive มันจะดูเกลือๆเว้ยแต่กูว่ามันไม่เกินสามเล่มเดี๋ยวก็ออกอีก
เฮ้ยเอาแล้วไม่เกินสามเล่ม
ใช่
น่าจะไม่แต่ไม่ไม่แน่ใจว่าเกลือไหมแต่ดูดูมันน่าจะเกลืออยู่นะ
อ่ะเปิดไปก่อนหนึ่งเล่มไปเปิดทิ้งไป
อ่ะหนึ่งหนึ่งละหนึ่ง
อืมแม่งห้า แม่ง ห้า หมดเลย
อ่าเปิดทิ้งไปก่อนสองแล้ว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 สวยหมดเลยนะนี่สวยอยู่นะ
สองอ่ะ จริงไม่ทองเท่ากับไม่ใช้
เล่มนี้มีเล่มนี้มีแต่อันสวย ๆ อะเนี่ย
อื
จริงอ้าว
มเอาแล้ว
เอ้ยนี่ไงอีกเล่มนึงไงเนี่ยสามแล้วสามแล้วเล่มต่อไปเนี่ยมาเลยจริง
มาเลยนะ
เออมาเลย
ไปยังยังยัง
อ่า
เออ
ทีเผลอเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหม
มา
ไอ้เฮีย
เห็นไหม โอ้โด
ตุ๊กตายางทำงานว่ะเอาแล
เอาว่ะ
้ว ตุ๊กตายางทำงานแล้วครับผมท่านผู้ชมฮะ อะไร
โอ้โฮ อุ๊ย โอ้โฮ
ไอ้เฮียสวย
โอ้โฮ
ไม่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 ไอ้ที่สวยเนี่ย
อันบนน่ะ อันบนน่ะคืออันบน
ไอ้ที่สวยเนี่ยไม่ใช่ไอ้ทองนะตอนเนี้ย
เนี่ยนะคือไอ้สอง
นี่ครับ
อันบนนะ
damage ทำกับคนตัน damage ทำกระดาบตัน เจาะเกาะขั้นหก เอ้ยเจาะเกาะขั้นสี่
โอ้โฮสี่สี่
สี่
แล้วก็มี cooldown ตัน
โอ้โฮ
เฮ้ย อุ้ยนี่
แม่งติดแค่
พลาสติก
เซตนี้ที่
passive
ทองอะไรอะ
ผมอยากได้เลยนะ
passive ทองจริง ๆ อะ
พลาสติกทองอะไรอะ
วิ่งเร็วตอนตาย ตอนใกล้ตายเปล่า?
Had a change increment speed สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า วิ หลังจากโดน damage หรือทำ damage วะ
ไอ้ Sprinter
Sprinter
เอาไว้ตาม
ที่เราวิ่งเร็วเปล่า?
ลองไหมเอาดิ
ลองลอง
เอาดิเอาดิ มันโดฟาต้องใส่เซต speed อะน่าจะเร็วแบบเร็วเฮี้ยเลยอะ แป๊บนึงนะอ่ะ
ขึ้นขึ้นเราก็วิ่งวิ่งดูวิ่งดู
วิ่ง ปล่อยๆ
หุยเฮี้ย
อุ๊ย
โอ้โห
เหี้ยโอ้โฮ
โอ้โห
โอ้โฮ
เฮ้ยไอ้เฮี้ยเฮ้ยอันนี้ดีวะเนี่ย
โอ้
เฮ้ยเอ้ยอย่างนี้เอ้ยอย่างนี้อย่างนี้เกรียนได้ไหมแบบว่ากูสู้ไม่ได้แต่กูยิงพวกกูหนีเลยกู
แม่งโคตรดีอะ
ไอ
วิ่งเลย้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคิดอะไรดีๆออกว่ะ
ไอ้เจ้ามันวิ่งเร็วมาก เฮ้ยไปใส่หมวกข้างล่างอ่ะไอ้หมวกข้างล่างอ่ะ
ไม่นี่ก็บวกสปีดนะสิบห้า
หมวกเขียวอ่ะ
มีบวกมากกว่านี้เหรอ?
หมวก speed อ่ะมีปะ
ไม่มีไอ้
ไม่มีเหรอ
ไม่มีๆ
ไอ้เธอไม่มีหมวกแบทแมนอ่ะมึงมีปะ
โอ้ ไม่มี
เทปอะไรมึงมีปะ ยืมก่อนยืมก่อน
มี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 
นี่นี่นี่คิดอะไรเหี้ยๆแล้วเทเทเท ครับสอง
มันไม่ได้ใช้ขนนกเหรอวะ
ครับสามโอ้โหกูบอกเลย
ไม่ได้ใช้เลย
ดูดิแค่วิ่งดูดิแค่วิ่งธรรมดาเลย
กูบอกเลยไอ้สัตว์ ไอ้เฮ้ยไอ้ฟ้องออกมา
ไม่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 นัดนัด อยากอยากเจออะไรแปลกๆปะ
อะไรกัน
เป็นเผ่าเจ้าปะ
เป็น
เออทำไม
อย่าบอกนะให้แว่นแล้วหมัด
ลองไปว่ายน้ำดูดิทำ damage แล้วว่ายน้ำดูดิ
ใช่เหรอเฮียเอาดีๆ
เออได้นะ
เออไอ้นี่นี่นี่มามาใกล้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 น้ำใกล้
ไอ้เฮียสายที่ไม่มีใครตามทันเหรอเนี่ยเอาดีๆ
เออแบบยิงยิงเสร็จปุ๊บกูลงน้ำแล้วหายไปเลยไง
แบบว่ายิงเสร็จลงน้ำแล้ว
<laughs> ไหนลอง
บินลงน้ำแล้ว
ลอง
ดิ
บินเลยอะ
ลอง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 ยิงมายิงมา
ลองดูดิ
ออกอยู่ออกตี้ก่อน
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วนี่
ใช้ใช้แสงยิงก็ได้นะ เพราะว่าไอ้เคียวมัน
เออเคียวมันนานอ่ะ
ขัด ขัดไม่ได้ เคียวมันขัดไม่ได้
อ่ะติดแล้วติดแล้ววิ่งเลยวิ่งเลย
ลงๆ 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 ๆ
โอ้โห
โอ้โฮ โอ้โฮ
ไอ้เหี้ย
มันมันไปครึ่งเกาะอ่ะมันไปครึ่งนึงแล้วอ่ะตาม
โอ้ ครึ่งจออะ
โอ้ยไอ้เหี้ยไปโผล่นี่เลยเหรอ
ไงอ่ะ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โฮ
ไอ้เหี้ยตามยังไง
บิวเหี้ยอะไรเนี่ย บิวแบบ
ตามตามยังไงก่อน
โคตรโกงอะ
เฮ้ยแล้วแล้วมันติดได้เรื่อยๆปะ
เรื่อย ๆ เรื่อย
ดูใหม่
โอ้โหเฮ้ยแม่
เนี่ย
ๆลองดู
งยิงยิงหนียิง
ติด
ๆเนี่ย
ติดแล้วนะ
แล้วไปแล้ว
ได้อีก วิ่งต่อ ดิ
โอ้โห
The Fat
โอ้โหตามยังไง
ต่อให้แสงสอง ต่อให้แสงสองเสาเลยอะ
<laughs>
<chuckles>
นึกนึกสภาพนะเว้ยแบบค่าหัวสิบล้านแบบมาดิให้ทั้งเซิร์ฟมันโดนยิงได้ใครยิงกูวะเอาหายไปละออกมาใหม่ยิงใครยิงกูวะหายไปละ
โดนยุงกัด ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย meta สัตว์อ่ะ
โดนยุงกัดเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งเร็วเกิน
แต่มึงอยากรู้ว่าเขาเล่นกันยังไงฟอง
เออ
จริงๆมันต้องเล่นอย่างงี้จริงมันต้องเล่นอย่างงี้ดูดู
ทำไมวะ
get ปะ
อ๋อไม่มันมันอัพตันแล้วเหรอแว่นโดฟา
อ่ะเอานะ อ่ะอยู่เฉย
ยังไม่ตัน ยังไม่ตัน
เฮ้ยยังอ่ะไม่ต้องอ่ะดูนะดูนะดูนะ
อ่า อ่า
ป๊าบใช่ไหม
อืด อ่าฮะ
ปึ๊บ หมุน
อ่าก็ยังไม่ติดอ่ะติดละ
อะขึ้น
อย่างนี้ก็จะตายแล้วนะ
เนี่ยแล้วกูก็ไปเลยฆ่าเสร็จกูไปเลย
คือหนีไปเลย กูไม่ กู
บายพี่ชาย
เอา แค่หนึ่งทับสามก็พ
<laughs>
<laughs>
อ
เรียบร้อยเจอบายบายฆ่าเสร็จกูหายไปเลยเชื่อไหมคนที่โดนอ่ะ
กูมึงมึงไม่ได้เอาคืนอ่ะ
นึกสภาพคนที่โดนนะเว้ยโป๊โป๊เหี้ยโป๊วิ่งเร็วโป๊วิ่งเร็วเหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยปอ
อะไรวะ
โป๊วิ่งเร็วไอ้เหี้ย
ปอปอปอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูมันร้องโป๊แน่นอน
ที่มันเร็วบ้าจัดไม่เว้ย
คือว่า
พอใจไหมครับคุณเจ้าของไอดี
ร้องแต่
พอ พอ คอนเทนต์ดิ เพื่อคอนเทนต์อะ
ไอ้เหี้ยสายคอนเทนต์จัดอะฆ่า
เฮีย
คอนเทนต์มากอะ
ไปเลยเหี้ย
ทีเด็ดสัตว์ไม่แต่ที่กูอิจฉามันจริงๆอะคือของที่เหลือคือเวอร์เวอร์ไปเลย
ใช่มันเวอร์เวอร์เวอร์มากใช่
มึงดูนะ cooldown ตันออกยากสัตว์ก็ออก
จริง
ไอไอทำ damage กับคน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ออกยากก็ออก damage ดาบที่ออกยากก็ออกเพราะว่ามันเป็นตันแล้วแถมมันดันมาออกคู่กัน โอ้โหมึงไอดีตอนนี้มึงสวยเฮี้ยเลยแถมได้ไอ sprinter อีกโอ้โหแบบว่า
มาคอนเทนต์
เอาจริงๆนะฆ่าเขาไม่ได้เขาก็เอามึงไม่ได้มึงปิดเขาไม่ได้เขาก็ปิดมึงไม่ได้กูมึงกูการันตีไม่มีอะไรเร็วกว่านี้ถ้าถ้าไม่ใช่โปร
เออ
warp ขึ้นหัวอันนี้พูดจริง ไม่มีทาง ตามมาไอ้สัส
เอ้ยจะไปไหน จะไปไหน นี่ไงรู้รู้รู้
อะไรอะไรมันสุดระยะมันสุดระยะไอ้หนุ่ม
ไอ้เหี้ยไอ้ยนี่โดนเฉย เออมีมีใครมาอีกคนอะ
เฮ้ยใครมาใครมา
ฮะ ใคร มึงใครเนี่ย ใคร ไอโอ๊ต
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เออเอาเอาเอา
เฮ้ยเอามันเอามันเอามันเอากูมันเอากู สี่พันห้าแล้วห้าวไอ้ที่นี่พวกดับไอ้ไอ้ไอ้ปาร์ตี้ดับเรียบร้อยเลยเฮีย ปาร์ตี้ดับโอเด้งนี่มันห้าวตีนจัด ทีนี้มันจับแม่นเป็นอยู่
เออ มันเล่นเหมือนกูเลยมัน meteor แล้วก็ไอ้นี่อุกกาบาตลง
นี่ไงโดนแล้วโดนแล้วจบแล้ว
ใช่เหรอ ตายไหม
ตาย
บวกไหมอะ
ยังไม่ได้ตีเลยเหรอ เออ
ถ้าไม่ไม่ได้ตีบวกความเร็วหายไปสี่สิบเลยนะ
มันสามห้าถ้าอัพอะ
ก็ใช่หมวกหมวกมันบวกเท่าไหร่อ่ะห้าสิบ
ไม่ถึง
โอ้โห ไหวไหม ไหวอยู่
นี่ไงโดนกูหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอ
แล้วก็วิ่งหนีไป
เอ๊ะ เพิ่งสังเกตมันใช้เกียร์สี่ป่ะเนี่ย
เออไม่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 มันใช้มันใช้กราวิตี้
อ๋อ
นี่ไง
นี่
ตัว แล้ววิ่งหนีไปวิ่งหนีโชว์วิ่งหนีโชว์เคส
ไปแล้ว
<chuckles>
<laughs> ก็เหี้ยเลย
ปีด ปีดป๊อตเลยน้อง จีไงจีสวนจีสวนเอาบินช้าบินช้าเลือดน้อยเลือดน้อย ยิงยิงเคียวยิงเคียวยิงเคียวสวนไป
ล่อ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 เป้าล่อเป้า
นี่ไง
เรียบร้อยยิงเคียวสวนไง
ล่อเป้า
นี่ไง นี่ไง อย่าไปเล่นกลาง
เออไอเนี้ยไอเนี้ยรอบสุดท้ายแล้วสองทับสามละเกียร์สี่เนี่ย
ให้ช่วยไหมให้ช่วยไหม
ต้องเวงมานี่เอามาเล่นตรงนี้ ดูดูเดี๋ยวจะวนให้ดูหนึ่งคอมโบอ่ะ นี่ไง
นี่ไงทีเดียว
นี่ไง
ไปแล้วกูวิ่งเร็วเฮีย
โอ้แม่งฆ่าเสร็จแม่งไปเลยไอ้ที่นั่นวิ่งตามไม่ทันเนาะมันวิ่งตามไปแล้วน่ะตามไปเอาหยุดวิ่งตามเลย
<chuckles>
ไปแล้วเจอกันน้องบ๊ายบายโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็จะประมาณนี้เลยเป็นยังไงบ้างฮะโอ้โหตำนานตุ๊กตายางนี่ผมพูดตามตรงนะ
ท้อ
ตอนแรกก็ไม่เชื่อ ตลอดทุกคลิปเนี่ยที่ทำมาเนี่ยเอาจริงผมก็ไม่อยากเชื่อ แต่วันนี้ผมยอมรับแล้วฮะมันของจริงว่ะ อ่าคุณมีอะไรจะพูดไหมครับตุ๊กตายาง
แต่กูไม่อยาก ไม่อยากยอมรับชื่อนี้เลยอะทำไมต้องเรียกกูชื่อนี้ด้วย
ตอนนี้คุณโด่งดังเพราะว่าเขาเรียกคุณตุ๊กตายางตุ๊กตายางกันหมดแล้วมีแต่คนจะขอเช่าคุณจากผมเนี่ย
What the fuck เช่ากูไม่ใช่ปลา
<laughs> อ่ะโอเคละสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ขอไลค์เยอะเลยนะผมขอสักห้าสิบไลค์แล้วกันนะครับเพื่อให้กับอ่าไอดีของน้องเฮิร์ตนะครับที่เขาเสียเงินอีกแล้วนะครับเออเติมสล็อตมาเพื่อทำคอนเทนต์แล้วก็อ่าให้กับตุ๊กตายางของเราด้วยโหวันนี้ก็ทำนายแบบว่าไม่พลาดเลยจริงๆนะตอนแรกเหมือนจะไม่มีใจเออเหมือนจะแบบเหมือนแช่ง
ไม่ก็บอกแล้วไงว่าไม่ก็บอกแล้วว่าสุ่มไปเดี๋ยวมันมันจะพลาสติกมันจะมันจะไม่ดีเห็นไหม
แต่ก็จริงช่วงแรกๆก็ไม่ดีจริงเออจนมัน
แรกๆไปแรกๆก็ถูกแล้วไม่ดีเห็นไหม
จนจนกระทั่งไอ้ตุ๊กตายางมันทักว่าเนี่ยเดี๋ยวจะออกของดีแล้วเออออกจริงว่ะบ้าบอมากอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็ตุ๊กตายางด้วยนะครับโอเคเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บายครับบ๊ายบายบู๊แล้วก็อย่าเรียกกูตุ๊กตายางด้วยไป
บ๊ายบาย
<laughs>
<chuckles>